สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องหลักการคูณทศนิยมครับ กับจำนวนนับนะครับ ซึ่งเมื่อกี้นักเรียนได้เรียนกับคลิปสสวทไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้คุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ หลักการคูณนะครับทศนิยมนะครับ ซึ่งอยู่ในหัวข้อแบบฝึกหัดที่ 2.4 ไปเริ่มเลยครับ อ้าวนะครับ เมื่อกี้นะครับนักเรียนได้เรียนมาแล้ว คราวนี้ลองมาดูซินะครับว่าเราจะทำแบบฝึกหัดที่ 2.4 อย่างไรนะครับหลักการนะครับคุณครูขอเริ่มเลยนะ แบบฝึกหัดที่ 2.4 นะครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าก่อนอื่นหัวข้อเนาะแสดงวิธีหาผลคูณนะครับ ข้อที่ 1 2 คูณกับ 1.8 นะครับ เราก็เขียนก่อนวิธีทำนะครับ เขียนโจทย์ก่อน 2 คูณกับ 1.8 หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าอะไรครูก็จะบอกก่อน อ๋อ 2 คูณกับ 1.8 หมายความว่าหลักการคูณหมายความว่า 1.8 บวกกัน 2 ครั้งหรือ 2 ตัวนั่นเองนะครับเราก็มาเขียนเลย2คูณ 1.8 เท่ากับ1.8 บวกกัน 2 ครั้งหรือ 2 ตัวก็คือเอา 1.8 บวกกับ 1.8 นะครับครบ 2 ตัวหรือยัง ครบแล้วเนาะเราก็เอาไปตั้งบวกนะครับ เอา 1.8 ไปตั้งบวกนะครับเดี๋ยวครูขอทดนะข้างๆเลยนะครับ นักเรียนจะได้มองเห็นด้วย เอา 1.8 บวกกับ 1.8 นะครับเราก็จัดการเลยนะครับ8บวก8ได้16ใส่6ทด1หลักการบวกทศนิยมจุดต้องตรงกันด้วยนะครับ ในเมื่อข้างบนมีจุดคำตอบเราต้องมีจุดด้วย คราวนี้1บวก1บวก1ก็จะได้3แสดงว่า 1.8 บวก 1.8 ก็จะได้ 3.6 นะครับแต่ว่า 1.8 บวก 1.8 มันมีความหมายว่า 2 คูณกับ 1.8 เราก็มาเขียนโจทย์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ2 คูณกับ 1.8 ก็จะเท่ากับ 3.6 นั่นเองนะครับตอบรอบนี้นะครับ คุณครูให้นักเรียนสามารถตอบเป็นเลขไทยหรือเลขอาราบิกก็ได้นะครับ เพราะว่าทศนิยมมันมองง่ายนะครับ มันไม่เหมือนเศษส่วนนะครับ 3.6 เนาะหรือใครอยากเขียนเลขไทยโชว์มาให้ครูก็ได้หรือ 3.6 นะครับ ใครอยากเขียนเลขอะไรเขียนอย่างใดอย่างหนึ่งนะในคำตอบนะครับ คุณครูไม่ว่าอะไรเลยนะครับ เอาที่สะดวกไปข้อที่ 4 ดีกว่า ข้อที่ 4 ดูเลขมันจะเยอะเนาะ ข้อที่ 4 4 คูณกับ 60.71 นะครับ 4 คูณกับ 60.71 มันมีความหมายว่า 60.71 บวกกัน 4 ครั้งนั่นเองนะครับเราลอกโจทย์ก่อนเนาะ4 4 คูณกับ 60.71 นะครับ เท่ากับ มันมีความหมายว่า 60.71 บวกกัน 4 ครั้งตัวคูณเป็นอะไรก็บวกตามจำนวนนั้นนั่นเองนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะครับ แล้วก็ครั้งที่ 4 นั่นเองนะครับ เมื่อบวกกัน 4 ครั้ง เราบวกในใจเลยน่าจะยากเอาไปตั้งบวกดีกว่าครับเอา 60.71 ตั้งบวก 4 ตัวเลยนะครับ แต่จุดต้องตรงกันนะครับในการบวกทศนิยมนะ จากที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ป.4 แล้วก็เนื้อหาเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเอาจุดให้ตรงกันนะครับ 60.71 เหมือนกันทุกตัวเลยนะครับบวกกัน 4 ตัวนั่นเองนะครับ รอบนี้คุณครูจะสอนวิธีบวกที่ง่ายขึ้นเนาะ บางคนบอกว่าเลขมันเยอะบวกยาก รอบนี้บวกง่ายครับ อ้าวอันดับแรกเราก็เอา1ตั้งจุดให้ตรงกันก่อนนะตั้งจุดให้ตรงกันก่อนแล้วในคำตอบจุดต้อง ตรงกับโจทย์ด้วยนะครับ1บวกกัน4ตัวก็จะได้เลข4ในกรณีนี้ในกรณีเลข7โอ้7มันมีตั้ง4ตัวไว้บวกยากไหมครูไม่ยากนะครับยิ่งเลขตัวเดียวกันเนี่ยบวกง่ายเหมือนท่องแม่สูตรคูณเลย7ครั้งแรกได้7 7 1 7 7 2 7บวกกัน2ครั้งได้14 7บวกกัน3ครั้งได้21 7บวกกัน4ครั้งได้28เหมือนท่องแม่สูตรคูณไหมครับ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28พอเรารู้ว่าได้28เราก็ใส่เลขอะไรครับ เลข8ทดเลข2นะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนเลข8เนาะทดด้วยเลข2นะครับคราวนี้เลข2มันบวกกับ0ลงมาเรื่อยๆ มันก็น่าจะได้กับเลขมันก็น่าจะเป็นเลขอะไรครับผลลัพธ์ของเรา มันน่าจะเป็นเลข2เนาะเพราะ2บวก0ได้2 2บวก0ได้2 2บวก0ได้2และ2บวก0ได้2แต่คราวนี้ตาเลข6บางเลข6อ่ะมันเหมือนกันหมดเลย6 1 6 6 2 14 6 3 21เอ้ย6 3 18 6 4 24นะครับ เราก็เอา4ทด2แล้วก็ชัก2ลงมานะครับ คราวนี้แสดงว่า 60.71 บวกกัน4ครั้งได้ 242.84 เราก็ใส่ 242.84 นะครับ พอเสร็จเรามาเขียนซ้ำอีกครั้งนึงหน่อยนะครับจริงๆไม่เขียนก็ได้นะ4คูณกับ 60.71 เท่ากับ 242นะครับ.84 แล้วก็ต่อบตอบนะครับ เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งข้อนะครับ อย่าเขียนเลขอาราบิกหรือเลขไทยก็ได้นะครับ นักเรียนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ คุณครูเขียนไว้ให้ดูเฉยๆว่าอยากเลือกอะไรก็เอาสักอย่างนะครับ คราวนี้ไปดูคุณครูขอก่อนอื่นคุณครูขอลบที่ทดไว้ก่อนนะ นักเรียนต้องเอาไปทดใส่กระดาษทดนะครับทำแบบครูไม่เรียบร้อย แต่ครูทำให้นักเรียนดู กระดานครูมียาวไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้อ 5 กับข้อ 6 คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกับข้อ 1 ข้อ 2 เลย ไปดูข้อที่ 8 สิ ข้อที่ 8 เขาบอกว่า 5 คูณกับ 0.97 จะทำยังไงทำเหมือนเดิมครับวิธีทำ5คูณกับ 0.97 มีความหมายว่า 0.97 บวกกัน 5 ครั้งนั่นเองนะครับ 0.97 ครั้งที่ 1บวกกันครั้งที่ 2ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4ถึง 5 ยังนะ 1 2 3 4 ยังไม่ถึง 5 ตัวเลยครั้งที่ 5 นะครับ เราก็ จัดการจับบวกเลยนะครับ หลักการเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ จับตั้งบวก 0.97 บวกกัน 5 ตัวเรียงลงมา เดี๋ยวครูขอเขียนตัวทดก่อนนะ เขียนที่ทดก่อนนะครับ 0.97 ตั้งให้ครบ 5 ตัวนะ จุดต้องตรงกันด้วยนะครับ การบวกทศนิยมนะครับ คราวนี้เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อม ครบ 5 ตัวแล้ว แต่คราวนี้หลายคนบอกว่าคุณครูทำไมบวกไวจังก็คล้ายๆท่องแม่สูตรคูณเลย การบวกก็คือการ คูณนั่นเองคล้ายๆนะครับ7บวก7เป็น14ใช่ไหม7 1ครั้งเป็น7 7 2ครั้งเป็น14เห็นไหมครับ7บวกอีกครั้งเป็น21ก็คือ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5ก็35เราก็ใส่5ทด3นั่นเองนะครับลองดูซิได้ไหม ถ้าใครคิดตามครูเชื่อว่าทำได้นะ7มันบวกกัน5ครั้งก็ได้35ใส่5ทด3นะครับคราวนี้คุณครูจะเอา9บวกกันก่อนนะ9มันเป็นเลขเหมือนกันหมด9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4ก็36นะครับ ขอโทษทีนะครับ9 5 45บวก3เป็น48ใส่5 8ทด4เนาะเพราะนี้มันไม่ใช่มี4ตัวมันมี5ตัวนะครับ9 5 45บวก3เป็น48 18ทด4 4บวก0บวก0ลงมาเรื่อยๆน่าจะได้เลข4นะครับแสดงว่า5 0.97 บวกกัน5ครั้งก็จะได้ 4.85 นะครับ เราก็มาเขียนใหม่ 5 คูณกับ 0.97 ก็คือ 4.85 นั่นเองนะครับ เราก็ตอบเอามาตอบนะครับ ตอบเลย 4.85 นะครับ อันนี้รอบนี้ครูเขียนเลขไทย ใครอยากเขียนเลขอาราบิกก็ได้นะครับ หรือ เลขอาราบิกก็คือ 4.85 นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณครูก็ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็กล่าวลาเลยด้วยคำว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ